ขณะนี้เวลาดึกแล้ว เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดแจ่วไปกินกับอะไรที่มันเปรี้ยวๆ ที่สุดแสนจะเปรี้ยว ก็คือบักข่อนั่นเองจ้า เฮ็ดแจ่วแบบแจ่วผงเนาะ ใส่พริกลงไป ฮีฮี โอ๊ย I'm so sorry ใส่พริกผงลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่ผงแซ่บ ผงนัว อีกนิดนึง แล้วก็เราจะใส่รสดี เอา บ่มีน้ำตาล แม่บ่มีน้ำตาลเหรอ
มีแต่นิดเดียว
โอเค
ใส่ไม่ได้
ใส่รสดีลงไป แล้วเราก็สิใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป หยุมหนึ่งพอ เพราะว่าเราใส่รสดีลงไปแล้ว แล้วก็น้ำตาล นิดหน่อย พอบ่ เสร็จแล้วก็โคเลให้มันเข้ากัน แจ่วของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิไปกินเลยจ้า มา หมากข่อของเฮา เอ้า อยู่เป็นหยัง หมากข่อของเฮาอยู่นี่ แล้วเราก็สิใส่ลงไปในนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเด้อ ปากกันรส นี่ ใส่ลงไปแบบนี้ เปรี้ยว เดี๋ยว น้ำลายแตก พอก่อน แล้วเราก็จะมาโคเลใส่กันแบบนี้ แล้วก็กินได้ อร่อยมาก เปรี้ยว